สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมาดองลูกเนียงกันนะคะ หลังจากที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำลูกเนียงของเรานะคะ มาแช่น้ำเปล่า ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ แล้วแช่ทิ้งไว้ค้างคืน เพื่อที่จะเตรียมนำไปดองค่ะ ลูกเนียงดองรสชาติของเขาก็จะกรอบนะคะ จริงๆแล้วต้องดองเป็นเวลา1เดือนนะคะ แต่ถ้าเริ่มกินได้ก็คืออายุ10วันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดองกันเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากที่เราแช่ไว้1คืนนะคะ เราก็เทน้ำทิ้ง เสร็จแล้วเราก็เอาใส่โหล หน้าตาเขาก็จะแยะแบบนี้นะคะ มีบางเปลือกก็จะแยะออกมา เราก็ลอกออก อันไหนไม่แยะเราก็ไม่ต้องลอก อันนี้ก็เป็นน้ำต้มสุกที่พักให้เย็นแล้วนะคะ เราก็เทใส่เลย ใส่ให้ท่วม เรียบร้อยจ้ะ
อันนี้เราก็จะมาเปิดดูกันนะคะ หลังจากที่เราดองไว้10วัน วิธีตักกินเราก็ใช้ช้อนที่สะอาดนะคะ ที่แห้งๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราดองหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วิธีกินเราก็ปอกเปลือก นี่นะคะก็10วันหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ก็ยังไม่ดีพอนะคะ จริงๆแล้วต้องเอาไว้ประมาณ1เดือน อันนี้เราก็มาให้ดูก่อนนะคะ วิธีการดองให้ดีก็คือตรงเดี่ยงขาวๆด่วนเขียวๆนี่นะคะ ต้องหายไป ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบพอดีมาก เดี๋ยวเราลองชิมกันค่ะ อร่อยค่ะ กินคล้ายๆมะม่วงมันดองค่ะ ก็ลูกเนียงดองนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลย อร่อยจริง ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ